សួស្តីអម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ SDU Today ค่ะ รายการดีๆที่จะนำเสนอกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานคหกรรมศาสตร์วิชาการครั้งที่ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยหลักสูตรคหกรรมศาสตร์นะคะ ภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่าวัฒนธรรมไทยกับอาเซียน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ภายในงานจะมีอะไรโชว์ติดตามไปเลยค่ะค่ะการคหกรรมศาสตร์วิชาการของยืงนู่นนังคางกระนองนู่นนังกรเอยลาก็ตามมายืงมามือเลยจ้ะ
พลิ้วลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทั้งใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน เศรษฐกิจมันคงก้าวไกล Raise our flag high, sky high, embrace.
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากหลักสูตรคหกรรมศาสตร์เนี่ยก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะครับ และหนึ่งในรายวิชาที่มีอยู่ในหลักสูตร ก็คือวิชาการจัดการงานคหกรรมศาสตร์นะครับ วิชานี้เป็นวิชาที่ นักศึกษา ปีที่สี่เทอมหนึ่งเนี่ยนะครับก่อนจะออกฝึกงานเนี่ยก็จะต้องเรียนวิชานี้เพราะวิชานี้เป็นวิชาที่จะนำเสนอผลงานของนักศึกษาในเรื่องของการจัดงานทางด้านคหกรรมศาสตร์นะครับในปีนี้เราเป็นธีมงานคือมอบหมายให้นักศึกษาเนี่ยไปคิดธีมงานว่าเราจะสู่อาเซียนปีห้าแปดนี้แล้วเราควรจะจัด กิจกรรมอะไรซึ่ง ให้มันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ของเอ่อนะครับในธีมงานของเราก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อเกี่ยวข้องกับประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนของเราโดยบูรณาการในแต่ละกลุ่มกลุ่มเนี่ยครับเอามาบูรณาการร่วมกันนะในงานนี้เราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับก็คือการสาธิตอาหารซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย มีการ จัดนิทรรศการทางวิชาการนะครับแล้วก็ สาธิตอาหารจำหน่ายอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นักศึกษาเนี่ยเขา ช่วยกันคิดช่วยกันทำเขาจะได้ประสบการณ์ตรงนี้ออกไปนะครับแล้วก็ หน่วยงานต่างๆก็ จะได้เห็นประโยชน์ตรงนี้ของนักศึกษาครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มของประเทศพม่านะคะภาคเหนือของไทยและก็ประเทศเวียดนามค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้จากข้างหลังของดิฉันนะคะ นี่คือพระธาตุอินแขวนค่ะ ของประเทศพม่านั่นเองค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะก็จะเป็นการโคมการลอยโคมลอยนะคะของภาคเหนือของไทยนะคะ ส่วนด้านข้างด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นของประเทศเวียดนามค่ะ เราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่าภายในซุ้มของเรานะคะว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง มีสิ่งใดมาโชว์เราตามมาดูกันเลยค่ะ
สัมพันธ์ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจ
อันนี้เป็นการเปรียบเทียบของอาหารประเทศพม่านะครับ ก็จะเป็น อาลาวากับหม้อข้าวหม้อแกง อันนี้จะเป็นเฝอเนื้อของอาหารเวียดนามครับกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเราของประเทศเรานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกงฮังเลของล้านนาภาคของทางภาคเหนือครับกับแกงฮังเลพม่า ซึ่งจะมีความแตกต่างของสีแล้วก็รสชาตินะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอาหารเวียดนามครับ ก็จะมี แนว มีปอเปี๊ยะ สดเวียดนามครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพิซซ่าเวียดนาม แล้วก็กล้วยหอมทอดราดน้ำผึ้ง ครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นชุดขันโตกของภาคเหนือครับผม
นะคะก็จะเป็นฉากที่จำลองนะคะอ่าวอาลองของประเทศเวียดนามนะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นและก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะคะนี่ก็คือตั้งอยู่ที่ประเทศเวียดนามค่ะ
ปลิวลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวสวัย สัญญาณแห่งสัญญาถึงใจ วันที่เรามาพบกัน อา
ฉากด้านหลังของดิฉันก็คือฉากของประเทศมาเลเซียค่ะซึ่งเป็นตึกคู่แฝดนะคะของประเทศมาเลเซียที่คนทั่วโลกก็รู้จักอีกเช่นเดียวกันนะคะค่ะซึ่งบูธนี้นะคะก็จะจัดโชว์ศิลปะการแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะคะของประเทศบรูไนมาเลเซียและก็อินโดนีเซียค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าอาหารของประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็บรูไนมีอะไรกันบ้างเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Raise our flag high sky.
ที่ รับชมอยู่ตรงนี้ก็คือการจัดแสดงอาหารของประเทศในกลุ่มอาเซียนนะคะ ก็คือมาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็บรูไน แล้วก็ประเทศไทยภาคใต้นะคะ ก็จะขอแนะนำเป็นเมนูที่เด่นๆของแต่ละประเทศนะคะ เมนูแรกที่นำเสนอเป็นของประเทศมาเลเซียก็คือนาซิเลมักค่ะ นาซิเลมักเนี่ยเป็นอาหารประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะคะ ก็คือเป็นข้าวที่หุงกับกะทิ แล้วก็รับประทานกับไข่ต้มค่ะ สำหรับเมนูที่สองที่จะแนะนำนะคะ เป็นซัมบันค่ะ ซัมบันมีความคล้ายคลึงกับน้ำพริกตาแดงของประเทศไทย ก็คือน้ำพริกตาแดงของประเทศไทยจะรับประทานกับผักสดหรือว่าผักลวก แต่ว่าถ้าเป็นซัมบันเนี่ย จะรับประทานกับข้าวเกรียบหรือว่าโรตีทอดค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือโรตีไทยกับโรตีจาไนนะคะสำหรับโรตีไทยเราจะรับประทานกับนมสดแล้วก็น้ำตาลนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโรตีจาไนจะรับประทานกับแกงไก่ค่ะ ส่วนด้านนู้นเป็นขนมหวานที่เรียกว่าข้าวเหนียวตัดนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวของประเทศบรูไนที่เรียกว่าเซอริมูก้าค่ะ เป็นข้าวเหนียวสังขยาค่ะ แต่ว่ามีลักษณะการทำเหมือนกันกับข้าวเหนียวตัดของไทยเลยค่ะ อันนี้เป็นนาซีดากังข้าวมันแกงไก่กับข้าวมันแกงไก่ด้านนี้ค่ะ ก็คือเป็นข้าวหุงกับกะทิ เหมือนกัน แล้วก็รับประทานกับแกงไก่ มีไข่ต้มปลาจริงจังแล้วก็กุ้งหวาน อัมบูยัตเป็น ของบรูไน อัมบูยัตมันคือแป้งสาคูที่ใช้รับประทานแทนข้าวอะค่ะ รับประทานแทนข้าว เพราะว่าของประเทศบรูไนเนี่ย เวลาที่เขาไม่มีข้าวรับประทาน เขาจะใช้แป้งสาคูผสมกับน้ำเพื่อที่จะรับประทานกับปลาทอด เนื้อทอด แล้วก็ผัดผักนะคะ ก็จะมีซอสกะปิหรือว่าซอสเปรี้ยวเนี่ยรับประทานคู่ด้วยค่ะสำหรับการรับประทานอัมบูยัตให้อร่อยคือต้องรับประทานตอนร้อนๆค่ะ อันนี้คืออาดากุลัง อาดากุลังก็คือขนมที่เป็นแพนเค้ก มีไส้ข้างในคือมะพร้าวคั่วกับน้ำตาลปึกอะค่ะ น้ำตาลปี๊บ หรือว่าถ้าถ้าเรียกในในในภาษาไทยก็คือไส้กระฉีกนั่นเองค่ะ ก็คือแพนเค้กไส้กระฉีกค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มของประเทศสิงคโปร์นะคะแต่อันนี้ก็นะคะก็จะเป็นเมอร์ไลออนนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวค่ะ
ตัวนี้นี่แตะได้ไหมคะ
อ๋อแต่ไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมอะคะ
อ๋อมันจะโดนสิงค่ะจะโดนสิงค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มการจัดแสดงโชว์นะคะของประเทศสิงคโปร์ฟิลิปปินส์และก็ประเทศไทยนะคะก็คือภาคใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มี คุณจุ๊บแจงนะคะจะนำ ชมกันเลยทีเดียวว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบูธของประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นบ้านจีนปรานากันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธโชว์ศิลปะประดิษฐ์ทั้งหมดค่ะ ก็จะมีศิลปะประดิษฐ์ของประเทศสิงคโปร์ ประเทศฟิลิปปินส์ แล้วก็ศิลปะประดิษฐ์ของภาคตะวันออกค่ะ ส่วนตรงฉากนี้นะคะก็จะเป็นเมืองของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เป็นเมืองวีแกนทาวน์เป็นมรดกโลกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ มีความสวยงามอย่างยิ่งแล้วก็ เป็นศิลปะแบบสเปนสมัยก่อนค่ะ แล้วต่อไปเราจะไปดูอาหารกันนะคะ ว่าแต่ละประเทศมีอะไรบ้างค่ะ
อาหารที่มีชื่อเสียงของสิงคโปร์ก็จะได้แก่ มีหลักซานะคะ จะแบ่งเป็นหลักซาแกงกับหลักซาเปรี้ยว หลักซาแกงจะมีกะทิผสมอยู่ในน้ำซุปค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น ข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะ จะเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของประเทศสิงคโปร์ค่ะ น้ำจิ้มจะมีหลายแบบ ได้แก่ขิงสับ น้ำพริกน้ำส้ม แล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นปูผัดพริกนะคะ แล้วก็ขนมหวานของประเทศสิงคโปร์จะเป็น ขนมครกสิงคโปร์ค่ะ ก็ความแตกต่างระหว่างอาหารไทย ขนมไทยกับขนมสิงคโปร์นะคะ ก็จะมีเต้าส่วนกับเทาส่วนนะคะ ของประเทศสิงคโปร์ค่ะ จะเป็นเต้าส่วนที่ไม่ราดกะทิค่ะ แล้วก็ใส่ปาท่องโก๋โรยบนหน้าขนม ส่วนของไทยก็จะเป็นธรรมดาค่ะ แล้วก็มีกะทิโรยบนหน้าขนม ต่อมานะคะจะเป็นอาหารของ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ จะได้แก่เมชาโดค่ะ เป็นสตูของประเทศฟิลิปปินส์ แล้วก็มีอะโบโดค่ะ เป็นต้มคล้ายๆต้มหมูสามชั้นนะคะ แต่จะมี น้ำส้มสายชูเป็นส่วนประกอบทำให้เก็บไว้นานได้
As one, looking out to the world. For peace our goal from the very Start and prosperity to last. We dare to dream, we care to share together for ASEAN. We dare to dream, we care to share is the way of ASEAN.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มของประเทศลาวกัมพูชา และก็ประเทศไทยส่วนของภาคอีสานนะคะ ซึ่งฉากหลังด้านหลังของดิฉันนะคะ ฉากแรกก็จะเป็นฉากของนครวัดนครธมค่ะ ส่วนฉากตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นฉากของพระธาตุพนมค่ะ หรือของภาคอีสานกันเลยค่ะ ส่วนฉากสุดท้ายนะคะ ก็เป็นฉากพระธาตุหลวงค่ะของประเทศลาวค่ะ ค่ะ ซึ่งซุ้มนี้นะคะก็มีการแสดงแล้วก็มีการโชว์ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามนะคะไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนการรำค่ะ ซึ่งซุ้มนี้ก็เน้นความอลังการมากมายเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นการโชว์อาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารประเทศลาว ประเทศกัมพูชา และก็ประเทศไทยส่วนของภาคอีสานค่ะ ซึ่งจะมีอะไรนั้นเราไปตามชมกันเลยค่ะ
สำหรับซุ้มบุญพเวศสามชาติอภิวัตองค์ราชันนะคะ เราได้มีการรวบรวมเอ่ออาหารทั้ง สาม ประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศกัมพูชานะคะภาคอีสานของไทยแล้วก็ประเทศลาวมาไว้รวมกันในซุ้มนี้ค่ะ ค่ะมาที่เมนูแรกของประเทศเอ่อกัมพูชานะคะ มีชื่อว่าซัมมลอกอโกค่ะ เมนูนี้เนี่ยเป็นเป็นเมนูที่มีชื่อที่แปลกนะคะ แล้วก็มีการรับขนานนามว่าเอ่อเป็นแกงข้าผัวค่ะสำหรับประวัติความเป็นมานะคะ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะ อยู่กินกันมาค่ะ แต่สามีเนี่ยติดเหล้ามากภรรยาเนี่ยจึงได้เก็บผักสารพัดที่อยู่เอ่อพื้นบ้านนะคะ มาต้มเป็นแกงค่ะให้เละๆเพื่อที่จะเอ่อให้ยาพิษนะคะในอาหารเนี่ย ค่อยๆฆ่าผัวของตนนะคะ แต่ กลับกันค่ะผัวกลับติดใจอาหารของภรรยานะคะ สามารถรับประทานได้ทุกวันค่ะ จึงทำให้แกงนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นแกงฆ่าผัวค่ะส่วนอย่างที่สองนะคะ ในประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวเนี่ยหลักเอ่ออาหารที่แนะนำเลยคือแจ่วหลวงพระบางค่ะ แจ่วหลวงพระบางในประเทศลาวเนี่ยลักษณะลักษณะจะคล้ายของภาคอีสานบ้านเรานะคะ แต่ที่สำคัญเลยคือจะใส่หนังวัวค่ะ ซึ่งเป็นเอ่อสิ่งที่บ้านเราไม่มีค่ะ สำหรับประเทศกัมพูชา กัมพูชานะคะจะนำเสนออามอกค่ะ อามอกก็จะเป็นเอ่อซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆบ้านเรานะคะ คล้ายๆห่อหมกของเรา แต่ว่าจะใช้เนื้อปลาค่ะ แล้วก็เนื้อเอ่อหมูนะคะใส่ลงไปค่ะ ค่ะส่วนด้านนี้นะคะสำหรับใครที่ไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ ขอแนะนำสลัดหลวงพระบางกับข้าวจี่ลาวค่ะ ในด้านของสลัดหลวงพระบางนะคะ ก็จะมีพืชที่เป็นพืชที่นิยมก็คือผักน้ำค่ะ ซึ่งจะนำผักน้ำเนี่ยมาเป็นพืชหลักในการทำน้ำสลัดนะคะ ส่วนข้าวจี่ลาวนะคะ ก็จะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ คือการนำขนมปังฝรั่งเศสนะคะ มาทาด้วยเอ่อแจ่วหลวงพระบางนะคะ แล้วก็ใส่หมูยอนะคะ ไข่แล้วก็ผักลงไปค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านอาจารย์ประจำวิชานะคะ ที่จัดโครงการคหกรรมศาสตร์วิชาการครั้งที่ สี่ ขึ้นนะคะ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรยุพันธ์พรสุขสวัสดิ์ค่ะ วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับงานคหกรรมศาสตร์วิชาการครั้งที่ สี่ ในครั้งนี้ค่ะ
เออก็เห็นพัฒนาการของครั้งจากครั้งที่หนึ่งสองและสามมาถึงจนครั้งที่สี่แล้วเนี่ยก็เห็นพัฒนาการของเด็กที่มีความตั้งใจ มีความอุตสาหะที่จะสร้างผลงานดีๆออกมาให้หลายๆคนได้เห็นว่านักศึกษาเรามีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนค่ะ
วันนี้มีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับ มีความรู้สึกอย่างไรนะคะ กับงานคหกรรมศาสตร์วิชาการครั้งที่สอง
รู้สึกว่าวันนี้นะมีการจัดเตรียมที่ดีเลยนะว่าว่ารู้ได้ทราบมาว่าน้องๆนี่เตรียมงานกันเป็นเดือนเลยนะก็ว่ามีความภาคภูมิใจว่าเราเป็นรุ่นพี่ว่าเห็นรุ่นน้องจัดงานยังไงนะครับผมก็รู้สึกดีใจว่าน้องจัดงานออกมาได้ดีขนาดนี้ครับ
เป็นไงบ้างคะคุณพลอย
อ๋อก็รู้สึกดีอะค่ะ เพราะว่างานนี้ก็ทุกคนร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันทำอย่างเต็มที่อะค่ะ ก็ก็ได้อย่างผลงานที่ออกมาอย่างที่เห็นในงานวันนี้ค่ะ
เป็นที่ประสบความสำเร็จของทุกๆคนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยเพราะว่าตอนนี้นะคะพวกเราก็เรียนอยู่ชั้นปีที่สี่แล้ว แล้วก็เป็นงานผลงานชิ้นสุดท้ายที่เราจะได้ทำกับทางคณะแล้วค่ะ
ค่ะนี่ก็คือความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมงานและก็ผู้จัดงานในงานคหกรรมศาสตร์วิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งานคหกรรมศาสตร์ครั้งที่ สี่ ในครั้งนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมคะสำหรับงานของเรานะคะจัดขึ้นภายใต้วัฒนธรรมไทยกับอาเซียนค่ะ ซึ่งรวบรวมความรู้หลาย ๆ แขนงเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นศิลปะประดิษฐ์ของประเทศต่าง ๆ นะคะ วัฒนธรรมประเพณีรวมถึงการแสดงเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับรายการของเราวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับงานคหกรรมศาสตร์วิชาการครั้งที่ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งท่านสามารถรับชมนะคะ ช่องทีวีดีๆเหล่านี้นะคะ รายการดีๆนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจัดให้นะคะ ทางช่อง เอส ดี ไอ บี นะคะ ช่อง สอง ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะថ្ងៃនេះនោះរายการของอายิงក៏អស់វេលាហើយឃើញគ្នាឆ្នាំភ្នែកស្នេហ៍នឹងបានជួយឲ្យបងប្អូនគ្រប់គ្នាលបផ្ទះលបស្មែងแต่สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบใจขอบคุณ thank you ค่ะ